สวัสดีครับผมโหน่งเกลือจืดนะครับ วันนี้ผมได้มาเยี่ยมสวนของคุณลุงพินโยและป้าตุแห่งบ้านควนสูงตำบลคลองฉนวนอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก่อนก่อนใช้เกลือจืดมันเป็นยังไงบ้างลุงสวนลุงเป็นยังไงบ้าง
เออ
ก็มันมีญาติเยอะ
จะตายแหละไม่ตายแหละอย่างนั้นเนี่ย
จะตาย
ต้นทุเรียนเป็นไงบ้าง
นี่ต้นทุเรียนดีขึ้นแล้วนี่ตายไปตายไปเยอะแล้วนั่นคน
มันจะตายตายไปไปเยอะแล้ว ต้นใหญ่ๆตายหมด
อ่า
นั่นอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอกต้นแล้วนั่น
เสียดาย
ก่อนใส่เกลือจืดนี่แย่เลยไม่ดีเลยอาการไม่ดีเกือบทุกอย่าง
ค่ะแย่ ฉันบอกว่าฉันจะค้อนในบุตรนี้
อ่า ตอนที่ผมมาส่งเกลือจืดเนี่ยป้าพูดยังไงบ้าง
อ๋อ <laughs> ก็บอกว่า
ก็ต้องการเอาประโยชน์
แกสู้สั่งนู้สั่งนี้สั่งนู้สั่งนี้บอกว่าไม่ต้องซื้อมาทดลองนัก
เออ
เหนื่อยแล้วเราว่า
เออ
เสียตังค์กันเหนื่อยแล้วแกก็ไม่ควังรู้ของก็มาส่งแล้ว
ไม่รู้ลุงนี่ ไม่รู้ลุงใช้ยี่ห้ออะไรมาบ้าง
ไม่รู้ฉันเหนื่อยไม่ได้ผล
เป็นไงสู้เกลือจืดไม่ได้
ไอ้นี่ไอ้นี่ดีกว่าเพื่อนที่แกสั่งมาแล้วนี่ดีกว่าเพื่อน
เกลือจืดดีกว่าทุกตัว
ค่ะ
ดีกว่าดีกว่า
ที่ผ่านมาลุง
ที่เคยใช้ใช้มาแล้ว
ที่ผ่านมาลุงพินโยใช้มากี่ตัวแล้วเนี่ย
เยอะ
บอกไม่ถูกแล้วนี่
นับไม่ถูก
นับไม่ถูกเลยนับไม่ถ้วนเลย
เออ นับไม่ถ้วน
นะครับ อันนี้ดูตัวอย่างเพราะว่าสวนของลุงเนี่ย ปลูกไว้หลายอย่างนะครับคล้ายๆพืชผสมผสาน
นั่นแหละนั่นแหละ
องุ่นก็มี
เออ
มะพร้าวทุเรียนมังคุดก็มีนะครับ แล้วก็ลุงกับป้าตุ๊เนี่ยก็ใส่ใช้เกลือจืดไปหลายอย่างนะครับ
ขึ้นนะ
สวนองุ่นนี่ลุงพินโยใส่ไปเยอะไหมครับแต่ละต้น
ไม่ได้เยอะกายนั่นนะ
ต้นละกำมือนี่
ต้นละกำ
มาแกแกไม่กล้าใส่เยอะ
ไม่กล้าใส่เยอะแล้วดูยอดเป็นไงครับเนี่ย
นี่ก็
เกลือจืดใส่กับ องุ่นนะครับ
ค่ะ
ดูใบนะครับแตกยอดสวยงามภาษาใต้เรียกว่าพรุนภาษากลางเรียกว่าแตงกิ่ง
เลย อ่าป้า อ่านั่นแหละ
ในสวนองุ่น
อืม
พอใจไหมครับหลังจากใส่สวนองุ่นเนี่ย อ่า
นี่ไม่ไม่ได้ไม่นานทีก็เป็นดอกแล้วน่ะ
ยอดพุ่งทุกต้น
คำว่าพรุนคือตัดให้มันออกดอก
อืม
ตัดให้ออกดอกพรุนคือเป็นการตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ออกดอกนะ
อ่า
นั่น
ครับ
อ่านั่น
แหละอัน
อันนี้
นะว่า
ออกดอกเลย
แทงยอดทุกต้นเลยใช่ไหมครับองุ่นเนี่ย
อ่า
แต่ง
ทุก
นั่นแหละ
ทุกต้น
ยอดเลย
ทุกยอดเลย
อันนี้เริ่มออกดอกแล้วมาดูดอกใกล้ๆนะครับ
ออกดอก ออกดอก
แตกทุกยอดแล้วดูสังเกตทุกยอดแล้วครับสวยสดงดงามสดชื่น ยาฆ่าแมลงฉีดบ้างไหม
ไม่มาเต ไม่ฉีด
ไม่ฉีดเลย
ยังเลยยัง
ยังไม่เคยฉีด
แล้วยาฆ่าเชื้อราล่ะ
ก็ไม่ต้องฉีดนี่
ไม่ต้องฉีดเลย
ไม่ทำอะไรนี่
หลังพรุนเนี่ย
หลังจากใส่เกลือจืดไปแล้วนะครับ
ไม่ทำอะไร
อ่ามานี่
ไม่ทำอะไรโอ้
อ่า หลังจากใส่เกลือจืดแล้วอย่างอื่นไม่ไม่ได้ใส่เลยนะครับ
ไม่ทำอะไรไม่ใส่เลย
ฤทธิ์ของเกลือจืดเนี่ยป้องกันแมลงและเชื้อราได้ถึงสองเดือน
เออนี่ไม่มีแล้วนี่
ครับ มันอยู่ได้สองเดือน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดใส่เดือนเว้นเดือนเนี่ยไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงเลย
นี่ก็ไม่แกฉีดครั้งเดียวตอนตอนก่อนพลุนนั่นน่ะแกก็ฉีดทีหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ครั้งเดียวแค่นั้นแกก็ไม่ได้ฉีดของแก
ครับ อ๋อ
นี่พอตอนนี้แกไม่สบายแกก็ไม่ได้ฉีดถึงอาวุธจะตายก็ได้ตายไป
อ่า
เออ
ได้กินแค่ไหนก็คือแค่นั้น
เอาแค่นั้น
อ๋อครับ
อืมสวยในนู้นก็สวยหมดทุกต้นเราไม่ต้องลง
ก่อนใช้เกลือจืดทุเรียนตัวนี้เป็นยังไง
อืมฉันจากโคตรเลย
โทมจะตาย
จะโค่นแล้วจะตายแล้วจะจะโค่นเลย
ก็ นั่นแหละนั่นแหละคุณเลยเองดูเองเลยนะเก่งที่มันตายนั่นแหละ
ใส่ต้นนี้ไปกี่กิโล
รู้สึกว่าสามที
ขนาดนี้ เดี๋ยวไปเป็นสิบแล้ว
เป็นสิบต้นนั่น
เสียตายไปสิบต้น
ตายเป็นสิบต้นทีนี้ฉันหมดกำลังใจฉันบอกไม่ปล้ำเลยไม่ไม่แล้ว
อ๋อ พอทุเรียนตายไปเนี่ยประตูเนี่ยนะครับ
กินสิบเออเป็นสิบต้น
ทุเรียนตายไปเกือบสิบต้นนะครับเป็นเป็นสิบต้นแล้วหมดกำลังใจ
อืม อ่าแล้ว
แล้วลุงพิญโยเนี่ยสั่งยาอะไรมาก็ไม่รู้ไม่เห็นผลสักที
ไม่รู้ เออแล้ว
จนกระทั่งท้อใจเสียเงินไปเยอะแล้วมันใช้ไม่ได้ผลนะครับ
อืมนั่นแหละ
แต่พอมาใช้เกลือจืดมาแล้วเนี่ย ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นเลยแต่ป้าตุ๊กก็ด่าแกเยอะ
อ่า ดู อ่าครั้งแรกอ่ะ ลุงพินโยโดนด่าไปเยอะ แต่พอสั่งอีกหลังจากใช้เกลือจืดพอเริ่มเห็นผล
แกก็ไม่ด่าแล้ว
พอ พอมาส่งครั้งที่สองไม่ด่าแล้ว
<laughs> ไม่ด่าแล้ว
แถมหาน้ำเย็นกล้วยมาให้ผมกินอีกนะครับ
เออ เออ
ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ทุเรียนต้นนี้นะครับเกือบตายอ่าเดี๋ยวแพนดูใกล้ๆกันเลยทุเรียนนะครับเนี่ย
มันเกือบตายแล้วนั่นน่ะเกือบตายแล้ว นั่นน่ะเกือบตายแล้ว
ยอดแตกมาได้
ยอดแตกหมดเลย
ยอดแตกมาได้เพราะเกลือจืด
ทุกต้นนะ ยอดแตกหมดเลย
ใส่ทุก ใส่ทุกต้นแล้วก็แตกทุกต้น
ใส่ทุกต้นสวย แตกทุกต้นสวยทุกต้น
เออ อันนี้ต้นอะไรนะ
ต้นจำปาดักอ่ะ
อ่าจำปาดะดูนะครับ
สวย
สวยสด
สวยสุดอืม
งดงาม สวยสดงดงามนะครับ
สวย นั่นแหละทุเรียนที่เพิ่งปลูกนั่นเห็นไหม
อ๋อทุเรียนเพิ่งปลูกแล้วยอดพุ่งนะครับ
ยอด
อันนี้ทุเรียนใหม่นะครับใส่เกลือจืดไปนะครับดูจากยอดจากกิ่งนะครับสวยสดงดงามสดชื่นนะครับตอนนี้เกรงใจให้ป้าอยู่บนป้าเดินลงมาลำบากนะครับผมเลยลงมาดูคนเดียวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
นั่นแล้วก็สวยแล้ว
ทุเรียนต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับตอนแรกที่มามาครั้งแรกเลยเนี่ยเกือบตายนะครับ หลังจากใส่เกลือจืดไปแล้วมีใบอ่อนแตกขึ้นมาแล้วก็ฟื้นขึ้นมาได้นะครับ
เนี่ยดูนะ
เนี่ยลองแพนดูรอบๆไปตรง
คน
มีปัญหาอ่ามีปัญหาน้ำเยิ้มน้ำเยิ้ม
นี้ใช่ไหมลุง เนี่ย ตอนแรกตอนแรกน้ำมันเยิ้มสีดำ มันคือเกิดจากเชื้อราทางดินหรือไฟทอปธอร่า
นั่นแหละ
นั่นแหละนี่
ตอนนี้ใส่เกลือจืดไปแล้วทาไปแล้วแห้งหมด
นะหายไปแล้วรับตรงนี้แหละ
ครับ แล้วก็พอหายปุ๊บเนี่ยเป็นไงยอดใหม่เกิดขึ้นสวย
อืมยอดใหม่สวย
อ่าแพนดูใกล้ๆยอดใหม่ๆเนี่ยสวยๆนะครับดูยอดใหม่นะครับแตกใหม่สวยงามนะครับเกือบทุกยอดเลย
ขึ้นบนเลย
เนี่ยแพนดูยอดใหม่ๆสวยๆนะครับ นี่แหละครับฤทธิ์เดชของเกลือจืดนะครับ นี่ถ้าเกิดไม่ใช้เองไม่เชื่อมั้ง
ไม่เชื่อ
มะนาวที่ใส่เกลือจืดนะครับ
ดีขึ้น
นะครับ
อันเหาะนั่นมันแตกอยู่กิ่งสองกิ่งเห็นไหม
เออ
พอสวยซึ่ง
เขาเรียกต้นอะไรนะ
มันสวย อันนั้นต้นเหาะ
อ๋อ
อ๋อต้นต้นนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋ออันนี้ต้นเงาะ
ต้นเหาะโรงเรียนต้นนั้นปลูกไว้เด็กมันกิน
อ๋อเงาะโรงเรียน
อันนี้เมื่อก่อนมันมันเกือบตายเกือบตายเลยนั่นน่ะมันสวยขึ้นแล้วนั่น
อ๋อพอใส่ไปแล้วแตกใบอ่อนสวยเลย
มันดินโด ดินโดมันไม่ค่อยดีนะดินมันนานๆนะ
อ่า แพนๆดู
อืม
จืดแค่ไหนครับเนี่ย
ตรงนี้แหละตรงที่ว่าเชื้อรานี่
มัน ตรงนี้แหละที่ไอ้ยายทุเรียนตายยายมันมีเชื้อราแล้วก็ใช้ได้เลย
เชื้อราหายแล้วก็ดีแล้ว
อ๋อ
อ่า
ไม่มีโรคไม่มีแมลงไม่มีเชื้อรา
ตรงนั้น เออเชื้อรานั่นแหละ
นี่ เด็กเรียนคนอื่นก็ต้องฉีดบุตรนะเราไม่ได้ฉีดอะไรนั่น
เออไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ทำอะไรเลยเรียนที่นี่
สวนข้างเคียงฉีดยาทุกขนาน
เราไม่ได้ฉีดเราไม่ทำอะไร
แต่ของป้าตู้กับลุงพิญโยไม่ฉีดเลย
ไม่ฉีดอะไรเลย
โอ้โหเป็นไงครับเกลือจืดสุดยอดไหมครับ
ฉีดไม่ได้
ค่ะ
ยอมรับเลยไหม
นี่ไม่ฉีดอะไรไม่ฉีดอะไรนั่นน่ะใบมันตัวแหละใบที่พอใส่ลงยอดมันสวยสวยสวยเราก็
อ๋อ ถูกต้นเลยเนาะ
เราก็ค่อยทำไมทุเรียนทั้งสวย
ถ้าขายดีก็
ก็พอใช้เกลือจืด
ค่ะบอก ค่ะ
น่า
อ่าบอกเข้าไปเลยใช้เกลือจืดมันถึงสวย แล้วยาแมลงก็ไม่ต้องฉีดยาเชื้อราก็ไม่ต้องฉีด
ไม่ใช่ไม่ ไม่ฉีดไม่ฉีดอะไรเลย
ไม่ฉีดอะไรเลยอ่า
เมื่อตอนก่อนเนี่ยแกก็เขาใช้ขวางเข็มนะขวางไปต้นหนึ่ง
อ๋อฝังเข็ม
อ่ะต้นนี้สิบกว่าเข็มตายเลยเห็นไหม
ยิ่งฝังยิ่งตาย
ยิ่งขวางยิ่งตาย
<laughs>
ซึ่งตอนนู้นก็ต้นนู้นก็ขวางเกยิ่งตาย
ตายอีก
ซึ่งต้นนู้นก็ขวางยิ่งตาย
ฝังอีกตาย
ไม่ไม่แล้ว
ฝังเข็มต้นไหนตายหมดเลย
มัน
นั่นแหละต้นนั้นเคยขวางแล้ว
มัน
อ๋อ
เกือบตายเห็นไหม
เกือบตาย
อืม
มันรอดมาได้เพราะเกลือจืดป้าตุ๊พามาดูต้นพริกอีกประมาณ สี่ห้า ต้นซึ่งปลูกไว้กินเองข้างบ้านนะครับเป็นไงป้าตุ๊พริกเป็นไง
อ่า อ่า ไม่ฉีดยาพริกก็ไม่ฉีดยาใส่แต่นั้นอย่างเดียว
ไม่ฉีดยาเลยใส่เกลือจืดอย่างเดียว
อ่า
แล้วเป็นไงดก
ดกพอใช้ได้แหละพอได้กินนะไม่ต้องซื้อเพื่อนเออ
งาม ดกเยอะเลยนะครับแผนดูใกล้ๆนะครับพริกดูฤทธิ์เดชของเกลือจืดนะครับ เนี่ยครับ
นั่นแหละใช้ได้เนี่ย
พริกออกเต็มเลยใบก็สวย ยาเคมีก็ไม่ได้ฉีด
ไม่ฉีดไม่ทำอะไรที่นี่
ยาเชื้อราไม่เคยใส่อะไรเลย
นี่ไม่ทำ
ใส่เกลือจืดตัวเดียวล้วนๆนะครับ
ค่ะ ใช่ไม่นานที่จริงอ่ะ
ครับ โอเคครับก็แค่นี้ผลงานก็พอใจกับเกลือจืดแล้วเนาะ
ใช้ได้แล้วอ่ะค่ะ ค่ะ
โอกาสนี้ก็ต้องขอบคุณป้าตุและลุงพินโยมากนะครับ
ค่ะนี่ไม่เอาเหรอฉันจะเอาเสียแน่
อะไรครับ
นี่ของคุณ
อ๋อเดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวเอาคืน
<laughs>
ขอบคุณมากนะครับโอเคครับ
ค่ะค่ะ
สนใจเกลือจืดนายกดิษติดต่อเลยครับ ศูนย์ เก้า หก หก สาม ห้า เก้า เก้า หก หก หรือ ไลน์ เอ็น โอ เอ็น จี เก้า เก้า หก หก ได้เลยนะครับ